ผี ต้นไทร ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน โรเบิร์ตอยู่ที่ชิคาโกอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเขาต้องไปเลือกตั้งในช่วงเช้า นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาต้องถึงสถานีตำรวจในคืนนี้ หลังจากลงจากรถบัส โรเบิร์ตไม่เห็นรถสาธารณะใดๆเปิดให้บริการ เขาจึงเริ่มเดิน ไม่มีปัญหาแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ฉันก็ถึงจุดหมายแล้ว โรเบิร์ตเดินอย่างรวดเร็วพร้อมกับหิ้วกระเป๋าและปืนของเขา แต่ทันทีที่เขาเดินผ่านต้นไทร เขาได้ยินเสียงจากด้านหลัง คุณมาแล้ว โรเบิร์ตกลัว เพราะเมื่อเขามองไปด้านหลังกลับไม่มีใครอยู่เลย และเมื่อเขาหันกลับมา เขาเห็นเคลลี่ที่กำลังลอยเข้ามาใต้ต้นไทร ดวงตาเขาเป็นสีฟ้ามีปืนอยู่บนตัวเขาไหล่และเครื่องแบบชุ่มไปด้วยเลือด ในที่สุดคุณก็มาแล้วโรเบิร์ต ฉันรอเวลานี้มานานมาก ฉันจะลงโทษคุณให้เองสำหรับบาปคุณ หลังจากพูดจบ เคลลี่ก็คว้าคอของโรเบิร์ต ในบรรดารัฐทั้งหมดของอเมริกาสถานีตำรวจชิคาโกมีชื่อเสียงด้านอาชญากรมากสุด โจรทุกคนต้องคิดถึงสองครั้ง ก่อนที่จะขโมย เพราะตำรวจชิคาโกและหัวหน้าใหม่นี้ ความซื่อสัตย์ของเคลลี่และความกล้าหาญไม่ไว้ชีวิตใคร เมื่อเคลลี่จับโจรได้ เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลนั้นจะได้รับการเว้นโทษ รายได้ที่ผิดกฎหมายของตำรวจและเจ้าหน้าที่หยุดลงเนื่องจากเคลลี่ และตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ทุจริตทั้งหมดพร้อมอาชญากรได้ประชุมกัน เคลลี่ทำลายชีวิตของพวกเรา เขาไม่รับสินบนและไม่ยอมให้เราทำแบบนั้น พี่ครับคิดถึงพวกเราด้วย อันดับแรกเราเคยได้รับผลกำไร และเราได้แบ่งกับพวกพี่ แต่ตั้งแต่ที่เคลลี่มาทำงานที่นี่ ของของเราไม่เคยข้ามสะพานได้เลย ถ้าเขายังอยู่แบบนี้เราจะยากจนกันต่อไป หลังจากทุกคนได้พูดจบลง โรเบิร์ตจึงพูดว่า ทุกคนไม่ต้องกังวล เราจะหาวิธีสำหรับเรื่องเคลลี่ และวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มาทำงานปกติที่สถานีตำรวจ เคลลี่รับสายจากหัวหน้าตำรวจ อินเดียจงเจริญครับ ผมหัวหน้าตำรวจโรเบิร์ต เราได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกพร้อมอาวุธกำลังข้ามสะพานฮิวสตันคุณต้องรีบมา ตอนนี้มีเพียงเคลลี่คนเดียวที่สามารถออกไปได้ เขาจึงขี่มอเตอร์ไซค์ของเขามุ่งสู่ที่สะพานฮิวสตัน ก่อนถึงสะพานฮิวสตัน เคลลี่เห็นต้นไทรและโรเบิร์ตที่ยืนอยู่กับรถของเขา เคลลี่หยุดจักรยานของเขาเมื่อเห็นโรเบิร์ตและพูดว่า โรเบิร์ต คุณมาทำอะไรที่นี่ สะพานอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ท่านครับ ผมคิดว่าผมจะหยุดรถบรรทุกเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมมา หลังจากที่เคลลี่ได้ยินเขาจึงพูดว่า อืม คุณพูดถูก เราจะหยุดรถบรรทุกนี่ ปล่อยให้พวกเขามา หลังจากที่เคลลี่พูดจบ เจ้าของรถบรรทุกก็นำเชือกมารัดคอของเคลลี่ โรเบิร์ต ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย โรเบิร์ต เคลลี่ คุณสร้างความรำคาญให้กับพวกเราทุกคน คุณไม่ยอมรับสินบนและไม่ยอมให้เราทำแบบนั้น นี่เป็นเหตุผลที่เราคิดว่าเราต้องกำจัดคุณ หลังจากพูดจบ โรเบิร์ตและเจ้าของรถบรรทุกก็ผลักเคลลี่ลงไปในหุบเขาใต้ต้นไทรพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของเขา เพื่อให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ หลังจากการตายของเคลลี่ ตำรวจทุกคนที่สถานีสามารถทำเงินได้มากมายจากโรเบิร์ตและเจ้าของรถบรรทุก แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน โรเบิร์ตก็ถูกย้ายจากชิคาโกไปยังเขตอื่น และหลังจากนั้นสองปีโรเบิร์ตก็กลับมาอีกครั้ง เขากลับไปที่สถานีตำรวจชิคาโกและเป็นหัวหน้า หลังลงจากรถบัส เขาไม่เห็นรถสาธารณะใดๆ เปิดให้บริการแล้ว ดังนั้นโรเบิร์ตจึงเริ่มเดินไป ทันใดนั้น ขณะที่โรเบิร์ตกำลังเดินผ่านต้นไทร เขาได้ยินเสียงจากด้านหลัง คุณมาแล้วเหรอ โรเบิร์ตกลัว เพราะเมื่อเขามองไปด้านหลังกลับไม่มีใครอยู่เลย และเมื่อเขาหันกลับมา เขาเห็นเคลลี่ที่กำลังลอยเข้ามาบริเวณใต้ต้นไทร ดวงตาของเขาเป็นสีฟ้า มีปืนอยู่บนตัวเขา เครื่องแบบชุ่มไปด้วยเลือด ในที่สุดคุณก็มาแล้วโรเบิร์ต ฉันรอเวลานี้มานานมาก ฉันจะลงโทษคุณเองสำหรับบาปคุณ เคลลี่คว้าคอของโรเบิร์ตมา โรเบิร์ตกลัวมากเมื่อเห็นเคลลี่ ท่านครับยกโทษให้ผมด้วย ผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ได้โปรดปล่อยผม <laughs> ฉันจะปล่อยคุณไปได้ยังไง ฉันจะแก้แค้นให้เสร็จภายในคืนนี้เลย เมื่อเคลลี่พูดจบ เคลลี่ก็ตัดหัวโรเบิร์ต และฆ่าเขา หลังจากนั้นเขาก็ใช้โทรศัพท์ และเสียงโรเบิร์ตเพื่อโทรหาเจ้าของรถบรรทุก เพื่อน ฉันกลับมาแล้ว ได้เวลาหาเงินกันแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้ ถ้าคุณอยากเจอฉันก็มาพบบริเวณใกล้ๆต้นไทรฉันจะรออยู่นี่ หลังจากนั้นครู่หนึ่งเจ้าของรถบรรทุกก็มาถึง เมื่อเคลลี่เห็นพวกเขา เคลลี่ก็คว้าพวกเขาไว้ และเอาเชือกรัดคอพวกเขา แล้วแขวนคอพวกเขาไว้ใต้ต้นไทร หลังจากนั้นพวกเขาก็ทุกข์ทรมานอย่างช้าๆจนตาย